ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเงิน ประจำปีการศึกษา พ.ศ. 2566 โรงเรียนวังจระเข้ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 1 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 74 คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 8 คน ผู้อำนวยการโรงเรียน นางกนกวรรณ ตั้งเทียมพงษ์ โรงเรียนวังจระเข้ได้ดำเนินการห้องเรียนสีขาว ภายใต้โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งดำเนินการในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีการดำเนินการในห้องเรียนอย่างเป็นระบบตามองค์ประกอบของห้องเรียนสีขาว มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานทั้งในระบบสถานศึกษาและระดับห้องเรียน เพื่อให้ดำเนินกิจกรรมด้วยความเข้าใจที่ตรงกัน มีเอกสารในการทำกิจกรรม ซึ่งแบ่งออกเป็น 4 ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายกิจกรรม และฝ่ายสารวัตรนักเรียน ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 ด้าน ด้านที่ 1 มาตรการด้านการป้องกัน ด้านที่ 2 มาตรการด้านการค้นหา ด้านที่ 3 มาตรการด้านการรักษา ด้านที่ 4 มาตรการด้านการเฝ้าระวัง และด้านที่ 5 มาตรการด้านการบริหารจัดการ ด้านที่ 1 มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนวังจระเข้ได้ดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว และมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกภาคเรียน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้นักเรียนทำกิจกรรมต่อไป และมีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ตาม 7 มาตรการ นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ การบริโภคเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท เช่น การจัดกิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก กิจกรรมรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมส่งเสริมศักยภาพด้านกีฬา ด้านที่ 2 มาตรการด้านการค้นหา ทางโรงเรียนได้ดำเนินการตามกระบวนการของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยดำเนินการเยี่ยมบ้านครบ 100% เพื่อจัดเก็บข้อมูลรายบุคคลของนักเรียน จากนั้นครูที่ปรึกษาจะนำมาคัดกรองและจัดทำเป็นข้อมูลสารสนเทศ เพื่อประเมินความเสี่ยงของนักเรียนแต่ละด้าน มีการดำเนินการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดของนักเรียน และนำข้อมูลที่ได้รายงานผ่านระบบดูแลติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา หรือเรียกว่าระบบคาทาส ด้านที่ 3 มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนวังจระเข้มีการกำหนดนโยบาย และมีเครือข่ายในการบำบัดรักษา และส่งต่อโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองจระเข้ ในกรณีพบว่าผู้เรียนติดสารเสพติดและอบายมุข นอกจากนี้ โรงเรียนได้มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ในห้องพยาบาลของโรงเรียน เพื่อศึกษาช่วยเหลือติดตามแก้ไขปัญหาพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ทุกด้าน เช่น การสูบบุหรี่ การพนัน ยาเสพติด หรือแม้แต่ปัญหาครอบครัวและปัญหาส่วนตัว โดยมีครูเป็นผู้ดูแล และยังจัดตั้งคณะกรรมการคลินิกเสมารักษ์ และมีการอบรมการเป็นผู้นำด้านให้คำปรึกษา ด้านที่ 4 มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนได้มีการติดตั้งตู้เสมารักษ์บริเวณหน้าห้องพยาบาล เพื่อรับแจ้งปัญหายาเสพติดและอบายมุข หรือพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ของนักเรียน ในกรณีผู้แจ้งไม่ต้องการเปิดเผยตัวตน จึงมีการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด เพื่อทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการต่อต้านยาเสพติด ด้านที่ 5 มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนวังจระเข้มีนโยบายยุทธศาสตร์โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อดำเนินการโครงการ และยังได้จัดทำบันทึกความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย โรงเรียนวังจระเข้มีการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยมีองค์ประกอบ4ด้านคือ มีแหล่งเรียนรู้ ดูแลช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อด้วยคุณธรรม และสร้างสรรค์ด้วยกิจกรรม มีการขับเคลื่อนการทำงานในรูปของการจัดองค์กรภายในห้องเรียนสีขาว ซึ่งแบ่งออกเป็น4ฝ่ายดังนี้ ฝ่ายการเรียน รับผิดชอบดูแลช่วยเหลือสอนการบ้านด้านงานวิชาการต่างๆ ฝ่ายการงาน รับผิดชอบดูแลความสะอาดความเรียบร้อยในห้องเรียน รวมทั้งวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ หากพบว่าชำรุด แจ้งครูผู้รับผิดชอบเพื่อปรับปรุงซ่อมแซมทันที ฝ่ายสารวัตรนักเรียน คอยสังเกตตรวจสอบการนำสารเสพติด อาวุธ เข้ามาในโรงเรียน เฝ้าระวังไม่ให้มีการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หรือมีพฤติกรรมอื่น ๆ ที่ไม่เหมาะสมในโรงเรียน รวมทั้งให้คำแนะนำ คำปรึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรมเหล่านั้น หากไม่สามารถแก้ไขได้ ให้แจ้งคุณครูเพื่อช่วยแก้ปัญหาต่อไป ฝ่ายกิจกรรม รับผิดชอบการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เช่น วันสำคัญ กิจกรรมกีฬา การแข่งขันด้านวิชาการ โดยประสานงานกับคุณครู ผู้ปกครองและชุมชนในการจัดกิจกรรม ทั้งนี้จะมีหัวหน้าห้องเรียนเป็นผู้กำกับดูแล และดำเนินงานทุกฝ่าย รวมทั้งช่วยดูแลให้คำปรึกษาปัญหาด้านการเรียนกับเพื่อนๆ น้องๆ ในโรงเรียนได้ โดยมีการจัดทำบันทึกการทำงานของแต่ละฝ่าย 4 ฝ่ายงาน มีการจัดทำโครงงานห้องเรียนสีขาวทุกระดับชั้น ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีนักเรียนแกนนำและครูที่ปรึกษา คอยให้คำแนะนำช่วยเหลือ และมีการทำโครงการของแต่ละห้องเรียนมานำเสนอหน้าเสาธงให้พี่ๆ น้องๆ ในโรงเรียนได้ทราบทั่วกัน ซึ่งการดำเนินงานทั้งหมดที่กล่าวมานั้น จะช่วยเสริมสร้างให้นักเรียนมีภูมิคุ้มกัน ไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด แอลกอฮอล์ สื่อลามก ซึ่งการดำเนินงานทั้งหมดที่กล่าวมานั้น จะช่วยเสริมสร้างให้นักเรียนมีภูมิคุ้มกัน ไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด แอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไป โรงเรียนวังจระเข้ขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน สำหรับการประเมินผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2566 ขอกราบขอบพระคุณค่ะ